และนี่คือ Japanese Podcast กับ Notto Sensei นะครับ คุณอยู่ในซีรีส์ มินนะโนะนิฮงโกะ Shadowing มินนะโนะนิฮงโกะบทที่ 24 ไปต่อนะครับ มาถึงบทที่ 24 แล้วทุกคน บทนี้คำศัพท์ไม่เยอะด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการผ่านรูปแบบง่ายๆง่ายๆนะครับ ต่อเนื่องมาจากมินนะบทที่ 7 ไหมนะครับอูไกลจังเลยนะครับ ย้อนไปไกลมากนะครับ เป็นการให้ได้รับนั่นเองนะครับ อันแรกเลยนะครับ คุเรมัสที่เพิ่มเข้ามานะครับ คุเรมัสคือคนอื่นให้กับเรา เพราะฉะนั้นประธานต้องเป็นคนอื่น โอเคไหม คนอื่นให้กับเรานะครับ ถ้าเรียน advance ไปกว่านี้นะครับ ในเล่ม 3 เล่ม 4 เนี่ย คำยกย่องของรูปนี้นะครับ ก็คือคุดาไซมัส คนอื่นให้กับเราอยู่ดีนะครับ คุดาไซมัส ก็เลยเป็นที่มาของคุดาไซ คุดาไซนะครับ ต่อไปคำศัพท์นาโอชิมัส ซ่อมแซม แก้ไขนะครับ แน่นอนถ้าเรียนไปอีกนะครับ ก็จะมีไวยากรณ์ในการตัดมัสเติมนาโอชิมัส ก็คือมันจะกลายเป็นการทำซ้ำนะครับคาคินาโอชิมัสเดี๋ยวจะเขียนใหม่ครับ เดี๋ยวจะคือแก้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะแบบโทรไปใหม่นะครับ คาเคนาโอชิมัสนี่ มินาโอชิมัสเดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ ต่อไปซึเรเตะอิกิมัส ซึเรเตะซึเรมัสก็คือพาใช่ไหมครับซึเรเตะอิกิมัสก็คือพาไป พาใครไปล่ะ ก็เพื่อน สมมุติพาเพื่อนไปเที่ยวใช่ไหมครับ ก็เป็นเพื่อน เพื่อนเป็นกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ตัวช่วยอะไร โทโมดาจิโอซึเรเตะอิกิมัสเดี๋ยวพาเพื่อนไปบ้านนะแม่อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมีพาไปนะครับ ก็ต้องมีพามา ว่าไงครับ ซึเรเตะ คิมัสนะครับซึเรเตะคิมัส ก็คือเขายังให้แบบรูปที่ยังไม่ผันมานะครับ ข้างหลัง เวลาผันก็ผันข้างหลังต่อได้เลยนะครับ โอคุริมัส โอคุริมัสส่ง คำนี้น่าจะเคยเจอแล้วกับการส่งจดหมายใช่ไหมครับ เทกามิโอโอคุริมัสนะครับ แต่ถ้าเติมมิเข้าไป อันนี้เสริมนะฮะ มิก็คือดู มิโอคุริมัส อันนี้คือการไปส่งแบบว่า เอ้ยไปยืน bye bye เดี๋ยวฉันจะไปส่งที่รถไฟนะ ก็คือไปยืนจากลากันนะครับ รักษาตัวดีๆนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็คนก็ได้นะครับฮิโตโอคุริมัสนี่ไปส่งคนนะครับ ไปส่งเพื่อนนะครับ โชไคชิมัส จะแนะนำนะครับ ฉันจะโชว์ไข่แล้วนะเนี่ย เป็นไข่ที่ฉันเก็บมาได้จากฟาร์มตัวเองนะ แบบนี้นะฮะ โชว์ว่าใครเป็นใคร友達を紹介しますบทนี้มี友達เยอะนะฮะมีเพื่อนเยอะนั่นเองก็คือจะแนะนำเพื่อนให้คุณ A ให้คุณ B รู้จักนะครับโชไกอันนี้แนะนำหรือว่าแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะครับว่าเคยไปที่นี่สิมันเป็นแลนด์มาร์กนะไปสิอันนี้ได้นะสนุกดีไปกินอันนี้สิแนะนำนะครับแต่ไม่ไปด้วยนะถ้าไปด้วยนะครับก็คืออันไนชิมัสอันไนชิมัสนะครับ อันเนี้ย พาไปด้วยเลยนะครับก็จะบอกว่าอันไหนเป็นอันไหนนี่พาเที่ยวนะครับนำทางพาชมเมืองนะครับอันไนชิมัสในก็คือข้างในนะพาชมข้างในนะครับอันไนชิมัส และคำศัพท์ verb ตัวสุดท้ายนะครับเซสึเมชิมัส เซสึเมชิมัสตัวเมเนี่ยกระจ่างสว่างสดใสนะครับเซสึก็คืออธิบายเซสึเมชิมัสอธิบายให้กระจ่างนะครับ เซสึเมชิมัส เซสึเมโชเติมโชเข้าไปก็เป็นหนังสือนะครับกลายเป็นอะไรฮะ ถูกต้องมันคือคู่มือที่แบบเวลาเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมก็จะมีคู่มือนะครับ โอจีซังโอจีจังโอบาซังโอบาจังปู่ย่าตายายนะครับไม่ได้แยกนะครับ ก็คือปู่กับตาเนี่ยก็คำเดียวกันนะครับฝั่งพ่อฝั่งแม่ได้หมดนะครับย่ายายก็เหมือนกันนะครับฝั่งพ่อฝั่งแม่ได้หมดนี่ โอจีจังโอบาจังนะครับ จุนบิจุนบิเตรียมตัวเป็นคำนามนะครับเตรียมตัวเสร็จหรือยังจุนบิเดคิตานะครับจุนบิโอชิมัสก็เป็น verb ได้เลย ฮิโกชิ ย้ายฮิโกชิโอชิมัสนะครับก็เป็น verb เหมือนได้เหมือนกันนะครับ คาชิขนมมักจะเติมโอนะครับคำบางคำเนี่ยมีการเติมโอเพราะว่าเหมือนคำมันห้วนๆคำสั้นๆใช่ไหมอย่างเช่นโอคาเนะ โอซูชิ โออะไรอีก โอ คาชินี่แหละขนมนะครับ แต่บางอันมันก็เติมให้แบบสุภาพว่าเราถามคนอื่นใช่ไหมโอนามาเอวะ โอนี่ก็เป็นทีมภาษาญี่ปุ่นนะครับมันมีคำจากจีนกับคำภาษาญี่ปุ่นนะ อันนี้เติมโอก่อนนะครับโอนามาเอวะโอเก้งกิเดสกะอันเนี้ยทำเพื่อให้สุภาพนะครับเพื่อถามอีกฝ่ายหนึ่ง โฮมสเตย์โฮมสเตย์นะครับเซมบุทั้งหมด เซมบุทาเบมาชิตะกินทั้งหมดนะครับแต่ถ้ารวมทั้งหมดกี่บาทอันนี้เติมอะไรเข้าไป เก่งมากเซมบุเดะนะครับเติมเดะเข้าไปความหมายเปลี่ยนนะครับแปลว่ารวมทั้งหมดเซมบุเดะอิคุระเดสกะเซมบุเดะอิคุระเดสกะเอาทั้งหมดเนี่ยรวมกี่บาทนะครับรวมเป็นกี่บาทแต่ว่ากินหมดก็คือเซมบุใช่ไหม ต่อไปจิบุนเดะจิบุนตัวเองนะครับเราเจอคำศัพท์จิเตนฉะใช่ไหมรถที่ต้องปั่นเองนะครับจิโดออโต้เคลื่อนไหวด้วยตัวเองจิโดฮัมไบกิ เครื่อง กดอัตโนมัติใช่ไหมครับตู้ขายน้ำ จิบุนตัวเองจิบุนเดะ ด้วยตัวเอง 自分でやってทำด้วยตัวเองสินะครับ นี่บทนี้มีอะไรนะครับ คุเรมัส อันแรกก่อนคุเรมัสมิล่าซังวะ วายโอคุเรมาชิตะ มิล่าซังวะวายโอคุเรมาชิตะ คนอื่นให้เนี่ยนะครับ อันเนี้ยเน้นข้างหลัง วะจะเน้นข้างหลัง มิล่าซังให้วายฉันมา มิล่าซังวะวาตาชินิวายโอคุเรมาชิตะ แล้วถ้าเราถามใครให้ ขึ้นต้นด้วยอะไร ดาเรกะคุเรมาชิตะกะ ดาเรกะคุเรมาชิตะกะ ใครให้ล่ะ มิล่าซังกะคุเรมาชิตะ อ้าว เปลี่ยนเป็นกะแล้ว เป็นการเน้นประธานว่าใครทำใช่ไหมครับ ใครทำ ใครให้มา มิลาซังกะคุเรมาชิตะ เน้นมิลาซัง เห็นไหมจุดเน้นมันก็ต่างกันนะครับ เมื่อกี้ใช้วะเน้นข้างหลังก็คือเป็นเหมือนบอกเล่าธรรมดา มิลาซังวะวาตาชินิวายโอคุเรมาชิตะ มิลาซังวะฮานาโอคุเรมาชิตะ ก็เป็นคำนามไปก็ใช้โอนะครับ แต่ถ้าเขาทำอะไรให้ เขาทำอะไรให้นะครับ ก็เปลี่ยน verb มันเป็น verb ใช่ไหม ก็ใช้กับรูปเชื่อมก็คือรูป เทนะครับ เปลี่ยนเป็นยามาดาบ้างนะครับ ยามาดาซังวะ ชะชิโนะ มิเซเตะคุเรมาชิตะ ยามาดาซังวะชะชิโนะมิเซเตะคุเรมาชิตะ โอซากะโจเอะ連れて行ってくれましたเอหรือนี้ก็ได้นะครับ เขาพาฉันไปโอซาก้าโจปราสาทโอซาก้านะครับ連れて行ってくれました。飛行士を手伝ってくれました。飛行士を手伝ってくれました。อันนี้คนอื่นให้ประธานเป็นคนอื่นเห็นไหม แต่ถ้าเป็นฝั่งเรานะครับ เราได้รับใช่ไหมครับ ได้รับที่เราเคยเรียนไปก็คืออะไร โมไรมัส โมไรมาชิตะ คำนามก็ใส่โอเข้าไปใช่ไหมครับ ได้รับอะไรนะครับ ได้รับจากใครใช้ตัวช่วย นี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น verb เหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นรูปเทไป เขาทำอะไรให้อ่ะ ซาโตซังนิคาซาโอคาชิเตะโมไรมาชิตะ เซนเซเว้นอะไรไป เว้นวาตาชิวะไปใช่ไหมครับวาตาชิวะซาโตซังนิคาซาโอคาชิเตะโมไรมาชิตะ ฉันได้รับการให้ยืมร่มจากซาโตซัง อันนี้คือแปลตรงตัว แต่ ภาษาไทยอ่ะมันคือเอาตัวเราเป็นหลักใช่ไหม ไปเอายืมร่มซาโตซังมา ยืมร่มซาโตซังมานะครับ อันนี้เราได้รับการทำให้ เพราะฉะนั้นต้องบอกสิ่งที่คนอื่นทำ มักจะสับสนในเรื่องของการยืมแล้วก็ให้ยืมนะครับ อันนี้เราได้รับการให้ยืมมา ก็คือซาโตซังให้ยืมใช่ไหมต้องเป็นคาชิมัสนะครับคาชิเตะโมไรมาชิตะนี่ มิเซเตะโมไรมาชิตะได้รับการให้ดู ก็คือเขาให้ดูนะครับไคเตะโมไรมาชิตะแล้วเขาเขียนให้เขาเขียนให้ใครเขียนเขานะครับ เราได้รับการเขียนให้นะ แบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเราทำให้นะครับ ใช้คำว่าあげますあげますให้ แต่มันจะดูเป็นแบบบุญคุณเป็นประโยชน์แก่อีกฝ่ายหนึ่งนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้กับคนที่อายุมากกว่าอาวุโสกว่านะครับ ให้แนะนำว่าจะทำให้ดีไหมครับ เอาไหมครับ ก็เป็นมาโชกา เสนอความช่วยเหลือใช่ไหมเทสึไดมาโชกา タクシーを呼びましょうかเอาไปเรียกแท็กซี่ให้เอาไหมให้มารับคุณเอาไหมแบบนี้นะครับ ถ้าอาเกมัสมันก็จะดู เป็นการให้นิดนึงแบบเป็นบุญคุณนะครับ แต่เรามาฝึกใช้ด้วยนะครับอาเกมาสตะนะครับอาเกเตนเตนนะครับ私はカリナさんに CD を貸してあげましたให้ยืม CD ใช่ไหม CD を貸してあげましたแต่ถ้าเปลี่ยนแปลว่า ส่ง ให้ CD แก่คาริน่าซังคาริน่าซังนิใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไปส่งคาริน่าซังคาริน่าซังกลายเป็นกรรมแล้วนะครับ ก็เป็นคาริน่าซังโอ 送ってあげましたคาริน่าซังโอ送ってあげましたแต่ถ้าเป็นของคาริน่าซังเองนะครับ ก็เป็นคาริน่าซังโนะอย่างเช่นจักรยานนะครับคาริน่าซังโนะจิเต็นเฉาชูริชิเตะอาเกมาชิตะ นะก็ตัวช่วยก็เปลี่ยนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะละวาตาชิวะไว้นะครับ หรือเราทำให้ใครถ้ารู้อยู่แล้วนะครับ บางทีก็จะละไว้เหมือนกัน ไม่มาพูดยาวๆกันนะครับ บทนี้แยกการ ที่คนอื่นให้เรานะครับ คนอื่นทำให้แก่เราคูเลมัสนะครับ เราได้รับแล้วก็การทำให้คนอื่นนะครับ ลิงก์กับ verb เป็นรูปเทะแค่นั้นเอง แล้วเจอกันในบทถัดไปนะครับお疲れ様でした。